โอเคครับวันนี้นะครับผมคาบูคาบ่นะวันนี้ผมก็จะมาเล่นนะครับอ่า Arena Breakout แหละแต่ว่าผมอ่าตอนนี้ผมเริ่มจนแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ อ่าตอนนี้เนี่ยผม เหลือตังค์แค่นี้นะครับแล้วก็ทำการแต่งนะครับเป็น อ่า Ak นะครับ เจ็ด ซี เอ็น นะครับ นี่ ผมก็จะใช้เป็นกระสุนเจาะสามครับวันนี้ผมก็จะเอา Ak เนี่ย เอาไปเล่นในโหมด แปดหมื่นนะครับแล้วก็เอาไปลงที่ ที่ไหนวะไอสถานสถานีโทรทัศน์นะครับซึ่งปืนนี้เนี่ยผมทำการแต่งแบบติดติดแบบสโคปไนท์ที่ราคาโคตรถูกนะครับเป็นราคาสองแสนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมกันเลยนะครับทุกคน ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาเพื่อนไปด้วยนะครับโอเค เพื่อนสุ่ม โอเคมาละ เฮ้ยเกิดแถวนี้นะครับ ผมควรหามุมดีๆนะครับทุกคน เกิดแถวนี้เอ้ยเกาะว่ะ เกาะดีด้วยโอเค ขอดูแล้วกัน แค่นั้นแหละ เกาะนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เฮ้ยหมวก สวย หมวกจีก็สวยดิ หมวกสามหมื่น โอเค ต้องถอดหูฟังด้วย จัดไปครับ เฮ้ยแต่ว่ามันลดการได้ยินนะเว้ย เราควรถอดนะ โอเค อันนี้เก็บมาก่อนนะอันนี้หมวกสามหมื่น บางทีเนี่ยเราก็เฮ้ยมีคนมานะ แย่งกันแล้ว แย่งกันไปเถอะ เฮ้ยนี่ไงหนึ่งแสนกูมาแล้วนี่ โอ้โห มาครับจะได้กำไรหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะได้กำไรไหมนะ เนี่ยไอ้พวกนี้มันไปสนใจแต่กล่องไอ้เซฟไง ก็เลยไม่ได้กุญแจหนึ่งแสนไง อันนี้ก็เงินนะครับโอเค ขอหยิบมาก่อนแล้วกันนะครับ อ่าบอทบ่นอยู่นะครับจะไปสนใจเลยครับมันเป็นบอทนะครับ คนเนี่ยก็น่าจะยังไม่มานะครับ โอเค ที่ผมแต่งมานะครับจะเป็นเอ่อเกือบร้อยนัดนะครับทุกคน เดี๋ยว โอ้ย ชิบหายแล้วกู โอเค ตายเพื่อน แต่ว่าศพศพกูยิงตายนะเพื่อน เฮ้ย ปล้นอย่างนี้เลยเหรอวะ เกินไปเปล่า เกินไปบางทีอ่ะ ใช่ไหม มันมันควรเป็นของกูหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย มันควรเป็นของกูเว้ย ไอ้เหี้ยปล้นของกูไปเฉยเลย เอาเว้ย เดี๋ยวมันก็โดนกูระเบิดทิ้ง ไอ้ห่านี่มันปล้นของกูเฉย ได้ปืนเชี่ยอะไรไปบ้างวะนั่นน่ะ โอ้ เหี้ยปล้นของกูไปเฉยเลย นิสัยไม่ดีเลย แมกกาซีนยังไม่ถอดนะเนี่ย เราก็สามารถ โอ้ ยังไม่ถอดก็เชี่ยแล้ว ถอดแล้วนะครับทุกคน เราถอดต่อเลยนะครับทุกคน เนี่ย ลูกกระสุนมันราคาแพง อืม อันนี้ดีกว่า มีเสียงข้างล่างนะครับ ต้องระแวงไว้ก่อนนะครับ โอ้มันก็กระสุนเดียวกันนี่หว่า ลืมไปลืมไปโอเค เอาเว้ยเพื่อนเราเก็บหมดเว้ย เดี๋ยวดิ ขอดูกระสุนหน่อยนะครับ เฮ้ย กระสุนอะไรวะ อันนี้ห้าร้อยอันนี้หนึ่งร้อย กระสุนเจาะอย่างดีเลยครับ โอ้โห ปืนมันดีดนะครับทุกคน เอ้ยไม่ดี ปืนมันไม่ได้ดีดขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันคุมไม่ค่อยอยู่เอ้ย มันปวดแขน แบบ มันเล็งงานนานไม่ได้ครับทุกคนแบบปวดแขน เพื่อนน่าจะหาทางออกแล้ว งั้นผมขอถอดกระสุนก่อนแล้วกันนะครับ อ๋ออันนี้เสียงเพื่อนเรา อันนี้ หนึ่งหมื่นสองหมื่นโอเค เห็นอะไรกินหมดครับ สามพันเลยเหรอวะ อันนี้น่าจะเป็นบอสนะ โดนปลดปะ เพื่อนเรากดแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะทำทำการไปกับเพื่อนเราเลยนะครับ อันนี้น่าจะไม่มีดักอะไรแล้วนะ หวังว่านะ เฮ้ย อันนี้ยังไม่ปลดกระสุนเลย เจอที่ไหนก็ต้องปลดนะครับ เพราะกระสุนขายได้แพงมากเลย ตรงนี้ไม่มีอะไร โอเค ผมว่านะครับผมทำแยกดีกว่านะครับคลิปเนี่ย โอเค ผมว่าทำแยกดีกว่านะ เพราะว่ามันยังไม่ตายเลย โอเคครับ เราเจอคนไทยด้วยนะครับทุกคน นี่คนนี้เลย ตรงนี้เปิดได้นะ ตรงนี้เปิดเอาของได้นะ ขออยู่ในนี้สักพักนะครับ เพราะว่าอาจจะมีคนบุกมานะครับ อยู่ข้างบนเราเลย ไม่ต้องห่วงครับเราชิล ชิวๆรอดักเลยนะครับทุกคน
Enemy detected.
เฮ้ยเราจะเราจะบอกเขาดีไหมว่าเราทำคลิป เฮ้ย เผื่อเขาแบบดีใจได้เขาไปดูไง ทำไมพี่ทำคลิปได้ห่วยอย่างนี้อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องพิมพ์บอกว่ารอดัก รอดัก รอดัก มีคนเปิดเซฟนะครับ น่าจะเซฟบน แปดร้อย เฮ้ย สามพัน สวยงามครับ เอาดีไหมวะ ใส่ดีไหม ใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้
Need backup! Understood.
โอเค โอเค
Follow me. Understood.
ได้เลยหนุ่ม ตอนนี้ยังไม่รู้เลยมันอยู่ไหน น่าจะอยู่ชั้นบนนะ หมายถึงไอ้หนุ่มนี่อะ ไปไหนละ อย่าบอกนะ
Need backup!
ให้กูไปด้วยเนี่ย โอเค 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 ใจเย็นๆครับ ผมกำลังรีบไปครับลูกพี่ เอ้ย ชิบหาย ทำไมมึงรีบไปอย่างวะ โดนดักนะ สวยดิ สวยดิแบบนี้ อย่างนี้ก็สวยสิครับ หวานเจี๊ยบเลย มันเปิดเซฟยัง มีคนเปิดเซฟ เมื่อกี้โอเค เมื่อกี้แสดงว่าแถวนี้ครับ ระวังด้วยครับ
Enemy detected.
Understood.
Need backup!
Understood.
โอเค ศัตรูอยู่ตรงไหนมาร์กด้วยครับ เฮ้ย ปืนลูกซอง ขอแค่เป็นลูก อืม ไม่ลูกซองก็เอาอะ
Need backup!
ได้ ลูกพี่ใจเย็น ผมกำลังดูให้อยู่ ข้างล่างก็ไม่มีนะ อ่าอยู่ไหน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  รู้อยู่ว่าขอกำลังเสริมแต่ศัตรูมันอยู่ไหนก่อน ก็รู้อยู่ว่าขอกำลังเสริมแต่ว่าศัตรูมันอยู่ไหนเนี่ย
Need backup!
มันอยู่ข้างล่างเนี่ย กูเจอศัตรูแล้วมันอยู่ข้างล่างเนี่ย น่าจะไม่ใช่อะมันเป็นบอทนะครับ แต่ไม่มี นั่นไงกูว่าแล้ว เรียบร้อย เอาไว้กูวิ่งแหละ โอ้ยเชี่ย ถ้าผมซูมอยู่ตรงนั้นนะผมตายนานแล้ว ไม่ยิงไม่โดน เอาปิงปิงปิง เชีย ประเด็นคือหลุดด้วยไง จะรอดไหมเนี่ยกูโอเครอดครับ รอดรอดรอด เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนนะครับหลุด หลุดหลุดหลุด <laughs> อยู่ดีๆก็หลุดอะ ไอ้เชี่ยโดนโปรวะเนี่ย อันนี้เพื่อนเราโดน มันน่าจะอยู่ข้างบนนะตอนนี้ โอ้ยหลุดเฉยเลยวะ อันนี้ซูมไม่ได้วะ เฮ้ยผมว่าผมโดนดักชัวร์นะถ้าออกไปเนี่ย รายงานโดยตัวด้วยนะครับคนไทยที่โดนยิงไป ไม่น่ารีบเลย เราควรเล่นเล่นติ่มๆนะครับแบบปืนเรามันไม่ได้แรงอะไร แล้วเราไม่ได้เก่งอะไรด้วย แต่ว่าคนเมื่อกี้เขารีบวิ่งใส่เลยนะทุกคน อันนี้โดนเปิดแล้ว เมื่อกี้มีเสียงนะ มีเสียงย่องข้างบนนะครับทุกคน มันจะอยู่ในห้องไอ้นี่อ่ะเนี่ย น่าจะทำอะไรไม่ได้จริงอ่ะ ไอ้พวกนี้มันเล่นเก่งด้วยเลย ปืนดีด้วยประเด็นอะ ค่อยๆย่องดีกว่า ตรงนี้อันตรายจัดเลย เพื่อนเราตายได้ไงวะ นี่ไงศพเพื่อนเรา ดูแล้วก็ไม่มีนะเว้ย อ๋อ น่าจะมาดักเขานะครับ แล้วก็ตาย โอ้ยมีคนมานะครับตรงนู้น อ๋อไม่ใช่เป็นบอท รอบนี้ก็รอดไปนะครับ หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยว ให้พ้นจากยี่สิบวินี้ก่อน กว่าจะออกได้ก็เก้าสิบวิเลยโอ้ โอเคครับพอรอด โอ้รอบนี้แค่หกหมื่นเองนะครับทุกคน ก็ไปดูรอบหน้าเลยนะครับทุกคนว่าจะได้กี่บาท